Audio Jungle.
สวัสดีครับ พบเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ผมไม้สุรินทร์ไม่กินสุรา สำหรับเรื่องราวข่าวสารวันนี้คือเกิดจากอากาศร้อนของประเทศไทย ซึ่งมีผู้ร้องเรียนมามากมาย ซึ่งเป็นชาวมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ย่านองครักษ์จังหวัดนครนายก ซึ่งเราจะพาทุกท่านไป ลงสถานที่จริงเพื่อสอบถามคนในพื้นที่ว่าส่งผลกระทบต่อเขาอย่างไร ซึ่งเราจะตัดตรงนี้ไปที่นักข่าวในพื้นที่ของเรานะครับ คุณรุจิ
ครับขอบคุณคุณไม้สุรินทร์ไม่กินสุราครับ สวัสดีครับ ผมรุจิครับ วันนี้ครับ เราจะมาที่บริเวณภายในหอพักมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์ครับ ในมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์ครับ จะมีโรงอาหารภายในหอพักนะครับ หรือที่นิสิตภายในมหาวิทยาลัยเรียกว่าโรงเขียวนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ได้รับผลกระทบ เรื่องอากาศร้อนครับ และจำนวนพัดลมในโรงอาหารไม่เพียงพอต่อผู้ที่มานั่งรับประทานอาหารครับ เราลองไปถามบุคคลบางส่วนที่ได้รับผลกระทบถึงปัญหาดังกล่าวกันเลยดีกว่าครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณบีมนะครับ ถึงปัญหาดังกล่าวที่กล่าวมาข้างต้นครับ ครับอยากถามคุณบีมว่าอากาศบริเวณในโรงอาหารเป็นยังไงบ้างครับ
ก็บริเวณโรงอาหารตรงนี้นะครับ ก็อากาศค่อนข้างร้อนนิดหนึ่งครับ เพราะว่าพัดลมค่อนข้างน้อย
จำนวนพัดลมที่ทางมหาวิทยาลัยติดตั้งให้เพียงพอต่อผู้คนที่มานั่งรับประทานอาหารไหมครับ
ผมคิดว่าไม่ไม่น่าจะเพียงพอนะครับ เพราะว่าคนเข้ามาใช้บริการที่โรงอาหารค่อนข้างเยอะครับ
ครับอยากถามว่ามีข้อเสนอแนะถึงปัญหาดังกล่าวเพื่อให้ทางมหาวิทยาลัยทราบถึงปัญหาข้างต้นได้ไหมครับ
ก็ อยากจะให้ทราบครับ เพราะว่า จำนวนพัดลมที่โรงอาหารเอ่อตรงนี้ครับ มันมีจำนวนค่อนข้างน้อยครับ แล้วก็แบบบางบางที่ที่นั่งก็อากาศร้อนครับ เพราะว่าพัดลมไม่มีครับผม
ครับขอบคุณคุณบีมมากครับถึง ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณณเดชน์นะครับ ถึงปัญหาดังกล่าวข้างต้นที่ได้กล่าวมาครับ
ครับผม
ครับ อยากถามคุณณเดชน์ว่าอากาศบริเวณโรงอาหารเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ผมบอกเลยครับว่าร้อนมากครับ บริเวณเนี้ยน่าจะ สี่สิบห้า องศาได้ครับ เพราะว่ามันร้อนมากจนผิวผมไหม้หมดแล้วผมดำเลยครับเนี่ยตอนเนี้ย
ครับอยากถามว่าจำนวนพัดลมที่ทางมหาวิทยาลัยติดตั้งให้ เพียงพอไหมครับต่อผู้ที่มาใช้บริการครับ
ถ้าสำหรับดูจาก หน้างานแล้วนะครับ คือผู้ที่เข้ามาในโรงอาหารครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนเนี่ยต่อวัน ผมคิดว่าพัดลมที่มีอยู่เนี่ยไม่เพียงพอสำหรับผู้คนครับ
ครับ ครับอยากถามข้อท้ายครับว่ามีข้อเสนอแนะถึงปัญหาดังกล่าว เพื่อให้ทางมหาวิทยาลัยทราบถึงปัญหาไหมครับ
อ่ามีข้อเสนออย่างหนึงครับ คืออยากให้ทางอ่าเจ้าหน้าที่ของโรงอาหารนะครับทำเป็นห้องกระจกแล้วก็ใส่แอร์หนึ่งร้อยตัวครับ เพื่อที่จะรองรับอ่าผู้ที่เข้ามาใช้งานได้ครับ
ครับครับอ่ะครับขอบคุณครับสำหรับคุณณเดชน์ครับสำหรับ
ไม่เป็นไรครับ
ครับก็จบจบไปแล้วครับสำหรับ ปัญหาดังกล่าวที่ได้สอบถามบุคคลที่ได้รับผลกระทบมาครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณรุจินักข่าวของรายการเรา ซึ่งเราได้รู้ผลกระทบของชาวนิสิตมหาวิทยาลัย ซึ่งเกิดจากอากาศร้อน และพักกลางวัน ต้องเดินทางไปรับประทานอาหารที่โรงอาหาร และโรงอาหารนั้นก็ มีพัดลมที่ไม่เพียงพอต่อ นิสิตมหาวิทยาลัย จึงทำให้ ตอนรับประทานอาหารมีเหงื่อไหลออกมา ซึ่งทำให้การไปเรียนต่อนี้รู้สึกไม่สบายตัว ซึ่งรายการของเรา จะนำข้อมูลต่างๆ บอกทางมหาวิทยาลัยให้นำไปแก้ไขต่อไป ผมไม้สุรินทร์ไม่กินสุรา ขอจบการรายงานข่าว สวัสดีครับ
Audio Jungle.